ต้นเข้าใจผิดมาโดยตลอด การที่จะล้างแว่นตาให้เลนส์ใสปิ๊ง ดวงตาปลอดภัยจากสารที่นำมาล้าง ใช้แว่นได้เป็นเวลานานๆ ไม่ต้องล้างบ่อยๆ ต้องทำตามคลิปนี้เลยค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้กระดาษทิชชู่
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็จะนำสาระอันเป็นประโยชน์ในการล้างแว่นตามาแชร์กับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ รายละเอียดวันนี้เป็นการล้างแว่นตาให้เลนส์ใสปิ๊ง และใช้อุปกรณ์การล้างอย่างถูกวิธี เพื่อถนอมสายตาให้สายตามีความปลอดภัยจากสารต่างๆ ที่นำมาล้างรวมถึงจะช่วยยืดอายุการใช้แว่นให้เลนส์ใสปิ๊งไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ อุปกรณ์หรือสิ่งที่เราจะนำมาล้างแว่นเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายๆ อยู่รอบตัวเราค่ะ สิ่งแรกที่ต้นจะนำมาล้างแว่นในวันนี้นั่นก็คือแชมพูสระผมค่ะ จะใช้แชมพูยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สามารถที่จะใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยค่ะ ให้บีบแชมพูลงในฝ่ามือสักเล็กน้อย ไม่แนะนำให้บีบลงที่เลนส์แว่นค่ะ ต้นบีบเยอะไปค่ะ อาจจะต้องเช็ดออกสักนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วถูแชมพูที่ฝ่ามือผสมกับน้ำเปล่าที่สะอาดแล้วนำแว่นลงมาล้างได้เลยค่ะ เหตุและผลที่ต้นใช้แชมพูสระผมมาล้างแว่น เพราะว่าเป็นสารที่ปลอดภัยสำหรับดวงตาของเราด้วยหลักการที่ว่าเวลาเราสระผม แชมพูเป็นสารที่สามารถไหลมาโดนตาหรือไหลมาเข้าตาเราได้ โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับดวงตาของเราแน่นอน เมื่อแชมพูเกิดตกค้างอยู่บนเลนส์แว่นตาเราค่ะ เมื่อถูคราบสกปรกออกหมดแล้วให้ทุกท่านสังเกตว่าเลนส์แว่นใสหรือยัง ล้างแว่นตาด้วยแชมพูสะอาดตามความต้องการแล้ว ให้นำมาล้างด้วยน้ำเปล่าจนสะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ จะสังเกตเห็นว่ายังมีคราบน้ำติดอยู่ที่เลนส์แว่น เราจำเป็นต้องเช็ดคราบน้ำที่ติดอยู่ที่เลนส์แว่นออกค่ะ ต้นไม่แนะนำให้ใช้กระดาษทิชชู่ เพราะกระดาษทิชชู่ไม่สามารถที่จะเช็ดคราบต่างๆที่ติดที่เลนส์แว่นออกได้หมด และอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เลนส์เกิดรอยขีดข่วนได้ด้วยค่ะ อุปกรณ์หรือสิ่งที่สองที่ต้นจะแนะนำในการเช็ดน้ำที่แว่นตานั่นก็คือผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะ สำหรับผ้าไมโครไฟเบอร์นี้จะมีคุณสมบัติในการซับน้ำได้เป็นอย่างดี เวลาใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดน้ำไม่ว่าจะเป็นเลนส์และส่วนอื่นๆของแว่นตาจะแห้งได้อย่างรวดเร็วค่ะคำแนะนำเวลาแว่นตาเปียกน้ำอย่าปล่อยให้แว่นตาแห้งเองโดยเด็ดขาด ต้องเช็ดให้แห้งค่ะ คุณสมบัติอีกอย่างสำหรับผ้าไมโครไฟเบอร์จะไม่ทิ้งขนของผ้าไว้ที่เลนส์แว่นตาค่ะสำหรับผ้าไมโครไฟเบอร์นี้สามารถสั่งซื้อได้ออนไลน์หรือซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ อุปกรณ์หรือสิ่งที่สามที่เราจะต้องนำมาเช็ดคราบต่างๆที่เลนส์ของแว่นตาให้ใสปิ๊งนั่นก็คือผ้าที่ใส่มากับกล่องแว่นตาตอนที่เราซื้อครั้งแรกค่ะ คุณสมบัติของผ้านี้จะเช็ดคราบต่างๆเช่นคราบน้ำคราบไขมันที่ติดอยู่ที่เลนส์ของแว่นตาให้ใสปิ๊งได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการล้างแว่นตาทำง่ายๆด้วยส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆรอบตัวเช่นกันค่ะสำหรับคลิปการล้างแว่นตาที่ผ่านมาต้นเข้าใจผิดมาโดยตลอดการที่จะล้างแว่นตาให้เลนส์ใสปิ๊งดวงตาปลอดภัยจากสารที่นำมาล้างใช้แว่นได้เป็นเวลานานๆไม่ต้องล้างบ่อยๆต้องทำตามคลิปนี้เลยค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ขอสรุปคร่าวๆสามสิ่งสำหรับการล้างแว่นตาอย่างถูกวิธี หนึ่ง แชมพูสระผมเป็นสารที่ไม่อันตรายต่อดวงตา สอง ผ้าไมโครไฟเบอร์มีคุณสมบัติในการซับน้ำได้เป็นอย่างดี สาม ผ้าสำหรับเช็ดคราบต่างๆที่อยู่ในกล่องแว่นตา และต้นก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆวันเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ